ผมมาแม่งตีเรื่อยๆแน่นอนเลยตีจนกว่าตำรวจจะเหลือตำรวจเหลือเท่าไหร่โค้ดดูดิ17ต้องรอตำรวจน้อยอย่างเดียวอะ ถึงจะไหว
ด้านสูงสูงเดี๋ยวมันเล่น ด้านสูงสูงไหมด้านสูงสูงเลย
ไฟตรงเนี่ยไฟกลางเนี่ยเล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 ยเข้าเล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 ยเอาเพื่อนด้วย
สวย
เอาเพื่อนด้วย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 
ไอ้พัดหน่อยพัดหน่อยพัด
มาครับมา เอาละฮะ
ตายครับโดนไหมเหลืองไอ้โดนไหมน้ำตาลนี่ครับน้อง
ดูฮะกวินตายปุ๊บก็
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
ศพไปกักหมดเลยฮะ นี่ฮะ นี่ฮะเอาจุกกู้ก็ตายฮะเอา ครับผม
ได้ชอ
โอ้ย
อันนี้
ลงสองเล่นไม่ต้องเอา ตัวเลย
เฮียกูวิ่งชุบเพื่อนอยู่เลย
นี่ฮะ
อีโก้เลย
สายยา
อีโก้เลย
กูเห็นแม่งเล่นอยู่ตลอด
อาจารย์ดิ
มาไรเดอร์อะไรวะเนี่ยเสียงเพลงเงี้ย
จำพี่อะไรไม่ได้แต่นะ ว้าย อาจูจ้าจ้าอาจูจูจ้าจูจ้าจ้า ไอ้เหี้ยเล่นยังไงก็บินว่ะจริงๆ
ไม่มันมีแต่ก็น้อยครับ น้อยน้อย น้อย มึงจะเถียงกูทำไมเนี่ยไอ้สัส
ไม่ มันไม่ได้ใช้เกาะกันเลย ทวินน่ะ ลองดูดีๆ มันไม่ใช้เกาะกันเลย ใช้ของน้อยเหมือนรออะ มันรอดูอาการอยู่ รอไปเชื่อดิ เดี๋ยวมันก็พลิก เชื่อดิ คอยดูเลยแต่มันก็พลิก มันต้องมีอ่ะ มันต้องมีสักครั้งอ่ะ ขอสักอาทิตย์อ่ะ JK แน่นๆอ่ะของอ่ะ ผมบอกเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดู อาการ ไอ้เซิร์ค
เป็นถุงเป็นถังอะ นี่เหรอต้องรอคนครบแล้วก็เล่นทีเดียว มันยังไม่จบไปไวนี่นอก30ใบอะ
คือ ผมมั่นใจ แผนไอ้เหี้ยเซิร์คนะผมไม่รู้ว่ามันคิดอะไรอยู่แต่ว่าเวลา มันอยู่กับเราอ่ะ เราคาดหวังได้เว้ย เราคาดหวังไอ้เซิร์คได้ ก็เหมือนไอ้เวทอ่ะเราคาดหวังไอ้เวท fight ได้อ่ะมึงไม่ต้องสนอ่ะมึงเชื่อมันพออ่ะ ก็เหมือนไอ้เซิร์คนั่นแหละครับ ต้องดูก่อนว่ามันอาจจะเล่นไม้ไหน แค่นั้นแหละ
สล็อตครบนะแต่ไม่มีอาวุธไม่มีอาวุธไม่มีอาวุธกี่คนวะคนเดียวปะเฮ้ยหลายคนอยู่ไม่มีอาวุธเทียร์สุดท้ายอะ สบายคุณดูสบายเชื่อผม
พี่แม่คาทูฟ้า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 
อืม อีกคนนึงใช่ใช่ อย่าลืมว่าไอ้เหี้ยนี้มันคือ กัปตันอีสปอร์ตเลยนะเว้ยระดับกัปตันอีสปอร์ตเลยนะก็อตเซิร์กเนี่ย ต้องรอดูว่ามันจะเล่นไม้ไหน
พี่ว่าใครจะงอมกว่ากันไม่น่าจะงอมนะไม่น่าจะงอมอะเวทผมกับฝั่งนู้นไม่น่าจะงอมอะเพราะว่าผ่าน story หนักๆมาเยอะมากๆแล้วเว้ยไม่น่างอมไม่
อืม
น่ามีไม่น่ามีอะไรทำให้หัวแก๊งทั้งสองแก๊งงอมได้แน่นอนผมบอกให้ story เนี้ย
น่ะถูกต้องถูกต้อง
แต่ถ้าพูดถึงว่าของเนี่ยจะหมดเยอะกันไหมผมว่าน่าจะเยอะกันเลยแหละ เข้าใจปะ คือผมกับไอเวทเนี่ยน่าจะเจ็บ พอกันอะ อาจจะมีคนเจ็บมากกว่าแต่ก็ต้องมีคนเจ็บทั้งคู่แน่นอนผมมั่นใจ แค่เอาง่ายๆคิดง่ายๆนะไฟท์เมื่อกี้ที่มันอุ้มกันอะ15 คน16 คนที่มันเกกันหมดอะแค่นั้นก็เจ็บแล้วนะ
<laughs>
นึกภาพปะ
ตีกันนานๆตีกันนานๆ ตีกันนานๆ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 นะ
แล้วมัน ไปโดนผมหน้าคุกอีกมันก็ต้องกดเกาะกดอะไรปั๊มนะเข้าใจปะมันก็ต้องใช้ของอะ คือมันเจ็บทั้งคู่อะ มันเจ็บทั้งคู่อะผมพูดเลยแล้วชนะ story เรียกได้ล้านเดียวอะ คิดสภาพดิล้านเดียวอะล้านเดียวแม่งน้อยมากอะ กับของที่มึงเสีย เสียแบบ
เขากลัวว่าจะเรียกกันเยอะไง
เบิ่มอะ
เขากลัวว่าจะเรียกกันเยอะไงเขาก็เลยเอาให้น้อยๆเนี่ย
ไอ้เต๋อจาพันปล้นได้ปะ
ผมก็โดนปล้นไปไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวไม่รู้เหมือนกันวะ
โดนอะไรนะ
ยายพันแผล
อ๋อโดนได้ดิมันโดนได้ก็ต้องพกที่อันเดียวดิอันเดียวแล้วก็พันคุณหมอ
พี่มีให้ผมไหม452
คุณหมอครับ
ปล้นออกไปแล้ว
ขอซื้อแบนเดตหน่อยครับ508
ที่เซ็ตกันหมดแล้วบอกผมนะ
เออ
มันจอดรถแนวยาวอ่ะพี่มันไม่ได้หมดนะ
ไม่เป็นไรก็รอมันเล่นไงรอมันเล่น
เกียรติครับ
อันหนึ่งครับ508ครับคุณหมอเรื่องอะไร
เสื้อเท่อะเสื้อเท่มาก
217ครับ
เดี๋ยวโอนนะครับ217
หมอต้องทำหน้าที่
217เนาะ
แต่จริงๆเนี่ยให้หมอไปส่งเนี่ยไปได้เลยนะเนี่ยมันไม่ได้ดูอะไรเลยเนี่ย
เอออย่าคิดแบบนั้นดิเซิร์คเฮีย JK กำลังอ้วนน่ะตอนเนี้ย
ไปส่งเลยก็ได้ให้หมอไปส่งก็ได้นะแล้วก็
JK กำลังอ้วนเลยกูตีกับเลียวผ่านได้ทั้งวันน่ะถ้ามึงตีกันสัก2 อาทิตย์อ่ะกูบอกเลย
ขึ้นรถหมอเลยก็ได้ขึ้นรถหมอเลยไปเลย
กูไฟท์กับเลียวผ่านได้ทั้งวันน่ะ
จอดสวยอยู่นะ เพื่อนเพื่อนออก
พี่ตอนนี้เอาเลยปะล่ะ
เออเอาเลยเอาเลยเอาเลยเลยเอาเลย
เก็บวุฒิด้วยนะเก็บวุฒิด้วยนะครับเก็บรบกวนเก็บวุฒินะครับ
เอาเลย
รถส่งไหมครับ
ใครคือเศรษฐีลุงน่ะสิลุงน่ะสิ
สวยสวยไปเลย
มันรับพี่
ไอ้เหี้ยฉลาดจัดแม่งเปิด EMP เว้ยแล้วก็
เลยนะแยกย้ายเลยแล้วก็ไปเตรียมตัวให้พร้อม
อะไรอ่ะ
ไม่มันเปิด EMP แล้วเนี่ยพวกมันก็ไปกระหลายกันเนี่ยให้เลียวผ่านตามไม่ได้เนี่ยไอ้เหี้ย
เออว่ะเออว่ะฉลาดว่ะ
แยกย้ายเจอกันเจอกันพรุ่งนี้ก็เล่นเหมือนเดิม
ตามไม่ได้เลยเนี่ย
วันเราคนครบแล้วก็
ฉลาดว่ะ
เอาชนะไฟสักไฟแล้วก็อุ้มแบบเน้นๆ
เย็ดเอาแล้วว่ะ
มึงกูเชื่อเว้ยพวกมึงทำได้เว้ยไอ้เหี้ยมันน่าเจ็บเยอะเหมือนกันกูมั่นใจเลยแยกย้ายก่อนเลย
ไปด้วยดิใครวะคุณรู้มะไหนวะตินตรงไหนวะ
เจอกันเจอกันเจอกัน
เริ่มตีพรุ่งนี้แล้ว
ไปด้วยไปด้วย
แยกย้ายเลยนะ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะแล้วก็หาวันว่าง
รอรับอนาวินนะวันหนึ่งที่โรงพยาบาล
ๆมึงถ้ามึงจูบได้
ขั้นต่ำเท่าไหร่นะ
ไม่มีไม่มี
ตลอ5หมอ2ปะ
คือต้องบอกงี้ว่าวันที่เริ่มเล่น story อ่ะคือวันนี้จะไม่มี peak time นะจะไม่มี peak time นะครับ peak time จะเริ่มวันพรุ่งนี้ peak time จริงๆคือเริ่มวันพรุ่งนี้ <coughs> ถ้ามี story งานอะไรจริงๆอ่ะที่เขากำลังจะทำกฎขึ้นมาคือสมมติถ้ามึงเริ่มกันวันนี้อ่ะ คือ ไม่จำเป็นต้องเป็น peak time สมมติเริ่มกัน4 ทุ่มยกตัวอย่างนะเริ่ม4 ทุ่มก็คือ มึงตีกันรอบนึงเสร็จเพื่อรับรู้เรื่องแล้วว่าวันพรุ่งนี้มึงก็ต้องเข้ามา peak time peak time ก็ต้องอยู่เกินกี่เปอร์เซ็นต์นะผมไม่รู้ว่าในกฎอ่ะ
มาได้ปะ
เนี่ยพี่มันอยู่กระหลัดกลางเนี่ย3 4 5 6คันเนี่ยมันยังบื้อ
ไม่เอา ช่างมัน
เอาละมีมาดักพาวมีมาดักอะไรด้วยไม่รู้นะฮะ
ถ้ามึงเหลือน้อยมึงก็ออกได้
เข้าวอร์โซนแม่งเลยละกันแหมทวินบอก
ติ๊กตอกเออติ๊กตอกมาเอากูหน่อย
ไอ้มารับพี่เซิร์ฟหน่อยดิ
เออ
ถ้ามีคนมาเจอไอ้เซิร์กอะไอ้ตีตรงเนี้ย
ที่เหินสูงๆอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ย
เรื่องพี่
ไอ้เซิร์ฟมันอยู่เหรอ
อ๋อไม่กูดู stream ไอ้เซิร์กอยู่นี่หว่า ดูกันตรงนี้นี่หว่า
ก็งงอยู่ โอเคเมบัต โอเคเมบัต
ปึ๊บ ปึ๊บเข้าหัว
โอ้
อุ้ยเฮียแม่งตีได้ทุกมุมจริงๆนะ
ไปดูไฮไลท์เวทมาพี่มันตีข้ามกำแพงแล้วอะเดี๋ยวนี้
เออ
ไอ้เหี้ยเอ้ย กูเหนื่อยวะ
เหนื่อยไหม
เหนื่อยวะเกิดเป็น กูเนี่ย
ลุงครับ
เจอเหี้ยอะไร
เสื้อจักผมเริ่มเก่าแล้วตอนนี้อยากจะเก็บไว้ หากลุงมีเวลาผมอยากขอให้ลุงเซ็นก่อนที่ผมจะเก็บใส่กรอบได้ไหมครับ
ได้
เลส
ทักเฟซส่วนตัวมาดิเดี๋ยวส่ง ที่อยู่ให้
สวยพี่รันสวย
ด้วยความที่มีคนเดียวนะต้องใช้
เดี๋ยวผมอาจจะส่งไปอีกที่หนึ่งที่เก็บของประจำแล้วก็ส่งเสื้อมาครับ เดี๋ยวส่งที่อยู่อีกบ้านหนึ่งให้ ไม่ใช่ส่งที่อยู่บ้านกูนะไอสัตว์
หยันเนาะ
มีดดักให้หน่อยครับมีดดัก
มันก็ข้ามไม่ได้สักทีอะไอ้เหี้ย โว้ยเอ้ย
โอ้
หลอกเยอะหลอกหา
ไอ้นี่มันก็ไม่ตายแล้วทีวะเฮ้ยเอ้ยเออว่ะเฮ้ยไอ้นี่มันนักจุกโนหนึ่งเลยเนี่ยอะไรวะเนี่ย เออเอาเออเออตายเถอะ ตายเถอะ เออเออ เอยเชมันนะโคสลากะเมโอเลมันนะโคสลากะเม
ไม่รู้อ่ะตอนนั้นไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้กูใส่เริ่มไปเปลี่ยนกางเกง อื่นใส่แล้วนะไปใส่อาดิดาสใส่โคตรสบายเลย
ก็ใส่อาดิดาสอยู่นี่
ถามเวทก่อนไหม ถามก่อนไหมข้างๆนะ
ทำอะไรกับศพเนี่ย
ไม่รู้ เอาหมอมาแล้ว คืนศพเดี๋ยวโดนปรับ
เป้าหมายแก๊งนี้มันชัดเจนนะกูจะไม่แพ้ไฟท์
โอ้ยตัวที่มันเมื่อ
เอาได้
รอกลางคืน
เอาได้เอาได้กูว่าพวกมันกูมองว่ามันไม่เป๊ะเท่าเราหรอก กูบอกให้
วันพรุ่งนี้สนุกแน่เต๋
อืม ได้
สนุกแน่แต่ ยังไม่ได้ปรับ เวลาอะไรเลย
กองโจรอ่ะไอ้เหี้ยเล่นแบบกองโจรอ่ะไม่ต้องมาเหม่อรถหรอกรอเล่นแบบกองโจร
เดี๋ยวพี่เขียนไปในไอ้นี่ให้
โดนลูปแน่เลยวะพี่
เออให้มันหลุบไปให้มันหลุบไป เดี๋ยวกูจ่ายตังค์ให้มาในพิกอ่ะชิว เฮ้ย มาติน หาขายรถให้พี่หน่อยดิแบบว่าใช้แอคหลุมแล้วก็ประกาศขายรถให้หน่อยดิ2.5 ล้านแต่งเต็มอ่ะเท่าไหร่ดีวะแต่งเต็มเท่าไหร่วะจะขายมาเล่นตอรี่
แต่งเต็มนู่นเลยพี่2.8 ล้านไหม3 ล้านอะไรอย่างงี้
2.8 ล้านอ่ะ เออ2.8 ล้านก็ได้มาตินขายดิ2.8 ล้าน
ผมเชียร์ทวิตนะ ไอตีเชียร์ใคร
ผมเห็นคนแม่งขายกัน
เชียร์ทั้งสองแก๊ง
เชียร์ทวิน
แต่งเต็ม
เชียร์ทวิน
2 ล้าน
ผม
8
ชอบมวยรอง
2.8 ล้านเปลี่ยนชื่อทวิตด้วย
500,000ไหม
ชิว
กูว่าทวินชนะเอาเปล่า
อะไรอะ
500,000
ไปไหน
สกอร์อุ้ม
ใครอ่ะแล้ว
ผมไม่เอาหรอก
ใคร
ไม่หมายถึงชนะดิต้องชนะดิหมายถึงชนะกับแพ้อะเอาเปล่า500,000
ไม่แต่เรา
ไม่เอา
เราเอาจริงเราก็ไม่กรีบให้มันก่อนอยู่แล้วนี่ถ้ามันมา
ไม่เอาล้านหนึ่งไม่จ่ายเลยนะ
ใช่เหรอตอนไหน
ล้านหนึ่งที่เราเล่นกันอะ
เล่นอะไร
เล่นอะไรวะแชทที่พี่ชนะ
เล่นอะไร
ที่พี่ชนะเขาอะ จะให้ชัดนึกให้
ตั้งอ่ะน้องชาย
ใครโดนวะนะ
ไหวไหมเนี่ยเต๋ยไหวไหมเนี่ย
ล้านหนึ่งแสนหนึ่งไม่รู้จำไม่ได้
ชิวเลยนะ
อะไร
โอเคเมแล้ว
คือถ้าจำไม่ได้แล้วก็คือไม่นับที่มึงจะมาทวงหนี้อย่างนี้ได้ยังไงทุเรศไอ้ตี
<laughs> เมื่อไม่กี่วันนี่เองพี่เกี่ยวกับอะไรในเมืองเกี่ยวกับอะไรที่เขาไฟ
ไม่มีไม่มีไม่มี
แก๊งเอ็นเจลอ่ะเอ็นเจโลอ่ะ
ไม่มี
นี่
มั่วจัด
นี่หว่า
ที่ว่าอุ้มเอ๋อไม่เอ๋อเออใช่นั่นอ่ะที่พี่บอกว่าเอ๋อไหมอ่ะ
ไม่
ล้านหนึ่งมี
ลืมแล้วก็ถือไม่นับ
ไม่ลืมไม่ลืมนะ
ไม่ลืม
ก็บอกล้านหนึ่งพี่ยังไม่จ่าย
ไม่จ่ายก็ไม่จ่ายก็ลืมแล้ว
อ๋อ
คติประจำใจถ้าลืมแล้วถือว่าไม่นับไม่มีการทวงหนี้
ก็นี่ก็จำได้ไง
อ้าวก็มึงจำได้คนเดียวแต่ถ้ากูจำไม่ได้เท่ากับว่าลืมเท่ากับว่าไม่นับ
ดูภาคเอ็นเจโลด้วยกันหน้า
ไม่ก็ลืมไปแล้ว
แล้วพี่บอกว่าเอาป้าไม่ตีเอ๋อหนึ่งเอ๋อหนึ่ง
ไม่ก็ลืมก็ลืมไปแล้วก็ลืมไปแล้วก็ลืมไปแล้วถ้ามึงจะทวงมึงก็ต้องทวงวันนั้นเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันมีวิธีแล้วถ้างั้นอ่ะ ลืม
ลืมแล้วกลับไม่จ่ายไงเกิน24 ชั่วโมงแล้วเป็นโมฆะไง
โอ้โหสุดยอด โยเคเมละ
ไม่มีอะไรนะมั้งกูไปซ้อมละ
ได้เลย
ไปซ้อมไม้ก่อนเดี๋ยวค่อยร้านเกมกัน